โอเค ชื่อช่องก็ไม่ต้องแนะนำเลยนะ Aremro Ch TV
ฉันจะขึ้นฝั่งอินชอนไม่ว่ายังไงก็ตาม
วันนี้ก็จะมาดู โดมะ vs คานาเอะ
เปิดทางให้ฉันด้วยนะพ่อหนุ่ม
นะ กับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ผมจะรอท่านอยู่ที่อินชอนครับ
ไปดูรับชมคลิปกันเลย
ที่ปืนขึ้นมา ศึกเริ่มแล้วนะ ตอนนี้ไม่อาจไว้ใจใครได้ ถ้ารักคือรบ ฉันก็จะรบ ด้วยหัวใจที่มันพร้อมตายเขาว่ากันว่าก่อนศึกครั้งไหน ควรรู้ให้ดีว่าเราทำเพื่อใคร รู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรในสวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันที่พร้อมแค่นั้นไปเพื่อจะแค่ข้างเธอ ขอแค่เพียงได้เจอฉันนั้นต้องการ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตาย ไปวันๆใช่ที่ได้มา ต้องยอมชั่วช้า มันไม่ได้แปลว่าฉันท้อใจ หลังเรื่องอยู่ตาย แล้วมาผ่อนคลาย สงครามพรุ่งนี้ฉันอาจต้องตายเขาว่ากันว่าก่อนศึกครั้งไหน ควรรู้ให้ดีว่าเราทำเพื่อใคร รู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัย
ประมาณนี้แหละนะครับ